เรียบร้อยครับ ชูชีปลานิลนะครับ ก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากครับ เท่าๆกันกับตัวของปลานิลแดดเดียวครับ ก็ได้มาก็มาทำหนึ่งมื้อครับทุกคน ประมาณสองนิ้วนี่ครับ พอปล่อยไปไอเราก็วุ่นวายเลยครับคราวนี้ปลาไม่กัดครับ รู้ได้เลยนะครับว่าปลาดอดตัวแรกเป็นตัวเลยนะครับเหยื่อเหยื่อปลานิลของ Aum On Tour ยังเหมือนเดิมนะครับสองเลยครับสองครับทุกคนคันตีเหยื่อปลอมยังกินสองครับนี่ครับสองเลยนะครับนี่ขนาดคันเฉพาะกิจนะครับคันตีเหยื่อปลอม <laughs> สองขอก็ยังติดสองขอเหมือนเดิมนะครับนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour ครับอีกหนึ่งวันครับวันนี้จับในตัวของคันตีเหยื่อปลอมนะครับลองมาตีเหยื่อปลอมคลองสุวรรณภูมิดูครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับน้ำขึ้นจริงๆผมว่าผมจะมาเคาะตามริมฝั่งครับแต่น้ำมันขึ้นครับถ้ามีนะนะเขาเฝ้าปลาใหญ่อยู่ครับนี่ครับคันเบ็ดสิบกว่าคันครับทุกคนแต่ผมก็ไล่ตีมาตั้งแต่นู้นครับเดินมาจนถึงคันเบ็ดน้าเขาก็ยังไม่มีตัวกัดสักตัวเลยนะครับมีแต่ตอนที่ยังไม่เปิดคลิปครับอันนั้นมีกัดหนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับตัวประมาณสองนิ้วนี่ครับพอปล่อยไปไอเราก็วุ่นวายเลยครับคราวนี้ปลาไม่กัดครับส่วนคันเบ็ดนะครับนี่ครับคันเบ็ดวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นคันบาเลสต้านะครับบาเลสต้านะครับนี่ครับจับคู่กับตัวของชิมาโน่คาร์ดิฟครับสองศูนย์หนึ่ง เอ ครับก็คือลอกหมุนซ้ายนะครับวันนี้นี่ครับถังก็เอาลงมาแล้วเดินดูน้าก็เฝ้าปลาใหญ่อยู่แต่ผมมีแผนสองนะครับก็คือเอาเหยื่อปลานิลมาหนึ่งกำมือครับเดี๋ยวเรามาตีดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับแผนสองเราครับนี่ครับทุกคนปลาช่อนไม่กินครับน้ำมันขึ้นนะครับมันปลามันเข้าในตัวของอ่าพงหญ้าครับนี่ครับตัวของตะขอเบ็ดผมเตรียมมาหนึ่งชุดนะครับนี่ครับมาคลองสุวรรณภูมิถ้าไม่ได้ปลาช่อนก็ต้องเอาปลานิลนะครับทุกคนแล้วก็ติดเหยื่อมาด้วยครับนี่ครับน่าจะไม่หมดหรอกครับแต่คือก็ติดมาเดี๋ยววันนี้ร่มก็ไม่เอามาอะไรก็ไม่เอามาคิดว่าจะมาตีในตัวของเดินหนอนนะครับเดินหนอนตามชายฝั่งคลองสุวรรณภูมินะครับ แต่ก็ปลาช่อนก็ไม่กินไม่ไม่กินไม่กัดเลยครับทุกคน เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวเปลี่ยนแผนครับ ตีปลานิลสักสามสี่ตัวครับ ก่อนเข้าหอพักครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ตะกั่วห้ากรัมครับ กับตัวตะขอเบ็ดปลานิลนะครับ เดี๋ยวไปตีกันเลยครับ ไปตีครับโยนครับโยน รู้ได้เลยนะครับว่าปลาดอด ตัวแรกเป็นตัวเลยนะครับ เหยื่อเหยื่อปลานิลของ Aum On Tour ยังเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นยังไงก็ยังเหมือนเดิมครับนี้เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับทุกคน ไซส์ปลาเค็มครับ โอเคครับ ตียังไงก็ก็กินครับเอาเบ็ดอะไรมาตีก็ยังกินนะครับโอเคครับ สองเลยครับ สองครับทุกคน ขนาดคันตีเหยื่อปลอมยังกินสองครับ นี่ครับ สองเลยนะครับ นี่ขนาดคันเฉพาะกิจนะครับคันตีเหยื่อปลอม <laughs> สองขอก็ยังติดสองขอเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ พอแล้วครับทุกคน ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะครับ ร่มก็ไม่เอามา เอาแค่ พอไปทำเมนูครับนี่ครับทุกคน เยอะเลยนะครับ ตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ก็เป็นขอเบ็ดนะครับ เป็นชินุเบอร์หนึ่งครับ กับตัวของตะกร้อก้านยาวครับที่ผมทำเองเอาไว้ตกปลานิลโดยเฉพาะนะครับทุกคน นี่ครับ ดำเลยครับ เกือบเต็มถังเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ครับอ้อนี่เหยื่อครับ เหยื่อยังใช้ไปนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ใช้ไปยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวก็เก็บเอาไว้ใช้ในครั้งหน้าได้อีกครับ ไม่เสียนะครับ เหยื่อของ Aum On Tour ไม่มีเสียครับ นี่ครับ มันเป็นเหยื่อมันครับ เป็นเหยื่อมันที่ผสมแล้วสามารถตกได้เลยนะครับ ทุกคน หรือหรือคนอื่นจะเอาไปผ่าลำผ่าขนมปังอีกก็ได้นะครับ นี่ครับ จะเก็บไว้เป็นปี ก็ไม่เสียนะครับ ยิ่งเก็บไปเป็นปีนี่คือเขาก็จะเปลี่ยนสภาพ ตัวเองกลายเป็นชิปครับ ก็จะทำให้ปลาดึงดูดปลาเข้าดีกว่าเดิมอีกครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์กันครับ เรียบร้อยครับ ชูชีปลานิลนะครับ ก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากครับ เท่าๆกันกับ ตัวของปลานิลแดดเดียวครับ ก็ได้มาก็มาทำหนึ่งมื้อครับทุกคน ถือว่า ก็ถือว่าทุนค่ากับข้าวไปครับอันนี้ก็ ข้าวม่วงผมครับ เป็นข้าวเหนียวผสมกับข้าวไรเบอรี่นะครับ นี่ครับ ผมก็ชิมดูแล้วนะครับ ไม่มีผักใบ ตัวของผักกูดนะครับ แล้วก็ตัวของกระชายนะครับ ปกติจะมีผักกูดกับกระชายแล้วก็ เครื่องผัดชานะครับ เอามาใส่รวมกันด้วยครับ มันก็จะสีสันดูดีขึ้นครับ อันนี้สีสันก็เราทำกินเองครับ ง่ายๆครับทุกคน เที่ยงพอดีครับ โอ้กลืนน้ำลายแล้วครับ หิวข้าวพอดี อันนี้ก็เที่ยงพอดีครับ ผมมาก็ ประมาณสิบโมงกว่าๆครับ ไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปแวะเซเว่นซื้อตัวของ กะทิชาวเกาะนะครับหนึ่งกล่อง จริงๆอยากซื้อแค่กล่องเล็กครับ แต่มันไม่มีครับ มันก็เป็นกล่องขนาดไซส์ปกติมาครับ เลยดูมันนิดหนึ่งครับ โอเคครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะนะทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามและรับชมในช่อง Aum On Tour ครับ เสมอมานะครับ หากชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ สุดยอดมากครับทุกคน วันนี้ช่อง Aum On Tour ขอทานข้าวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน